สวัสดีปีใหม่ครับ สองพันยี่สิบสาม ครับ คุณผู้ชมทุกท่านและเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับสู่กลับสู่รายการของเรานะครับ เข็มทิศความอร่อยครับสำหรับตอนนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ เพื่อนๆคนไหนครับที่ชอบกินแฮมเบอร์เกอร์นะครับ ต้องไม่พลาดเลยครับสำหรับผู้ชมนะครับที่อยู่ประเทศไทยนะครับ เวลาเราจะไปกินเอ่อแฮมเบอร์เกอร์นะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะไปกินอยู่ที่เอ่อแมคโดนัลล์ใช่ไหมครับ หรือไม่ก็เบอร์เกอร์คิง หรือใน ตัวเมืองใหญ่ๆ อย่างกรุงเทพเขาก็มีร้านเบอร์เกอร์ต่างๆ ที่เปิดตามมุมเมืองต่างๆนะครับ ก็ไปกินกันได้ครับ แต่ว่าครับเบอร์เกอร์ยี่ห้อนี้นะครับ เท่าที่ผมทราบนะครับ ยังไม่เคยเปิดอยู่ที่เมืองไทยครับ แต่เปิดอยู่สาขา หลายสาขาอยู่ทั่วอเมริกาครับ เดี๋ยวเราพาไปชิมกันครับ แล้วเรามาดูกันครับว่าร้านอะไรครับ จุดเด่นของแฮมเบอร์เกอร์ร้านนี้นะครับ คือใช้เนื้อคุณภาพดีมากๆครับ แล้วในร้านของเขาครับ ไม่มี freezer ครับ ไม่มีตู้แช่แข็ง เพราะฉะนั้นของที่เขาใช้ครับ สดใหม่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นขนมปัง ผักสด เนื้อที่ใช้รวมทั้งมันฝรั่งครับ ไม่ใช่มันฝรั่งแช่แข็งและเอามาทอดนะครับ ตัดกันสดๆ ล้างกันสดๆ ในร้านครับ แล้วก็ทอดให้เรากินครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เราสั่งอาหารไปแล้วครับ รอแฮมเบอร์เกอร์กันอยู่ ระหว่างรอนะครับ ก็มีถั่วลิสง อบ ให้เรากินฟรีระหว่างรออาหาร สาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้ผมชอบเฟรนช์ฟรายของที่นี่มากนะครับ เพราะว่าเขามีไอ้ตัว malt vinegar ให้ กินกับ ketchup เฟรนช์ฟรายกินเพื่อนๆคนไหนไม่เลยไม่เคยลองชิมเลยกินเฟรนช์ฟรายแบบนี้นะครับลองนะครับ ketchup แล้วก็ชิมต่อด้วย malt vinegar น้ำส้มครับ อืมเข้ากันได้ดีมาก กรอบความกรอบเค็มมัน ของมันฝรั่งบวกกับความหวานของ ketchup แล้วก็บวกความเปรี้ยวของน้ำส้มอร่อยมาก ใครเริ่มต้นด้วยเฟรนช์ฟราย หยุดไม่ได้แล้ว ครับมาลองชิมแฮมเบอร์เกอร์กัน แฮมเบอร์เกอร์นะครับที่ผมเลือกนะครับท็อปปิ้งที่ผมใช้นะครับมีเอ่อ lettuce tomato เอ่อหอมขาว เบคอน แล้วก็มีเห็ดผักด้วย กัดเข้าไปครับเนื้อจุยซี่มากๆครับท็อปปิ้งก็อร่อยสดทุกอย่างครับร้านนี้นะครับ ท็อปปิ้งต่างๆใส่ได้ไม่อั้นครับแถมฟรีด้วยครับ สำหรับเฟรนช์ฟรายนะครับเห็นถ้วยแค่นี้นะครับไม่ใช่มีแค่นี้นะครับเขาแถมมาให้ในถุงอีกเยอะแยะเลยครับดูครับ นี่ สำหรับทางเฟรนช์ฟรายของ Five Guys นะครับเขามีให้เลือกนะครับเวลาเราสั่งนะครับจะเลือกเป็นแบบเอ่อธรรมดาก็ได้คือโรยแค่โรยเกลือหรือจะแบบที่ผมสั่งชอบสั่งได้ครับมันเป็นเอ่อ Cajun style คือโรยผง Cajun ครับรสชาติเข้มข้นหอม นอกเป็นกันเยอะ อืม กินเสร็จแล้วครับ <laughs> มันเป็นแค่ฟาสต์ฟู้ดครับกินแป๊บเดียวก็เสร็จครับ นี่ครับแฮมเบอร์เกอร์ครับฟาสต์ฟู้ด Five Guys Burger ครับเพื่อนๆคนไหนครับแวะมานะครับ คนที่มาจากเมืองไทยนะครับถ้าแวะมาแคลิฟอร์เนียนะครับมีโอกาสได้กินครับหาลองชิมได้นะครับแล้วก็คนไหนที่อยู่ที่นี่อยู่แล้วนะครับชอบกินแฮมเบอร์เกอร์ครับลองได้ครับถ้าไม่เคยลองครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับผมแล้วเจอกันตอนหน้าครับสวัสดีครับ